เด้งดึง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 อะเด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีผู้แล้ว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 ไปเลยแปลวให้บ่เศร้าจิตใจแล้วก็มาเป็นปีดอกนี้ ตกตะลึงไอ้มีผู้แล้วผู้แล้วผู้แล้ว
แตนนี่แตนนี่แตน
เออโอ้ย
หนูวัฒนาค่ะ
วัฒนะ
เอาใหม่ สวัสดีค่ะ น้องอาอายสักนาพรเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เมื่อตอนนี้มาเป็นลูกหลานชาวอุดรไป
เป็นแล้วค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนไหนลูก
บ้านเนี่ยก็ยัง
ปัดคอดอกแท้ อุ้ย
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านขอดอนแคนค่ะ
กูอยากพอเพชรปะไรแง่ครับกูเนาะ
จ้าที่หลานขอบคุณพี่น้องนะลูก
ค่ะอีหลาน้อยขอขอบคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนนะคะ
จ้า กำลังใจจ้า
ไปเอาว้าย เพชรอีหลีไปอีหลีไหมเอาไข่แม็กมาต่อคนเบาใส่
ยาย ยาย เมื่อกี้อ่ะอันนี้รุดเต็มเลย
เอานะครับขอบคุณพี่น้องครับผมฝากหลานหน่อยนะครับน้องอาอายสกุณาพรเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกเสียงวิหกนกพงศกร
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ขอกราบขอบพระคุณไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วย นายอำเภอทุกๆอำเภอ
จะเป็นหัวใจละนะ
ห่วงใยเจ้านะ แต่เพื่อรักที่ต้องจำจาก ความอ้างว้างสิ่งที่หวังใจด้วยความเหงา
ใจพี่นะส่งใจรักไปจำเรา
ข้างซ้ายยกให้เขามอบ
นิ้วนางสวมแหวนแทนความก็มีเจ้าของ
จะขอแหวนนี้นะน้องหากมีใครจ้องสวมแขน เจ็บยังกว่าแหวนเพชร จะรีบกลับมาหา แฟน
กังวลเรื่องนั้น ยังมีงานสำคัญกว่าแหวนใจเรายัง
นี่แตนนี่แตน
เออโอ้ย
หนูวัฒนาค่ะ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ น้องอาอายศักนาพรเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เมื่อตอนนี้มาเป็นลูกหลานชาวอุดรไป
เป็นแล้วค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนไหนลูก
บ้านยังก็ย่าย
ปัดคอดอกแพ้ อุ้ย
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านขอดอนแคนค่ะ
กูอยากพอเพชรมาแล้วจะแง่แล้วกูเนาะ
จ้าที่หลาขอบคุณพี่น้องนะลูก
ค่ะอีหลาน้อยขอขอบคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนนะคะ
จ้า
ค่ะ
กำลัง